ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยค่ะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology นะคะ หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชุบ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งดาบ สองเหรียญ แปดไม้เท้าค่ะ สองดาบเด็กถือไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า และเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในอดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นยังไงก็เป็นอยู่อย่างนั้นค่ะ <laughs> เริ่มต้นความสัมพันธ์มาอย่างไรก็ยังคงเป็นอยู่อย่างนั้นนะคะ หมายถึงในการเรื่องในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ยังไม่เห็นในตรงตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน ไม่มี status ค่ะ ไม่มีสถานะนะคะ คนหนึ่งคนในที่นี้พยายามอย่างมากเลยนะคะ ในการที่จะ อยู่ตรงนี้ เพราะว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันมีความสุข ถึงมันจะทุกข์มากๆ แต่บางครั้งบางทีมันก็ทำให้เราสุขมากเช่นเดียวกัน ความจริงทุกอย่างปรากฏหมดแล้วค่ะ ซึ่งมีความรู้สึกว่าคนใดคนหนึ่งในที่นี้เขาชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาต้องการอะไรหรือเขาไม่ต้องการอะไร แต่อาจจะไม่ได้พูดออกมาเท่านั้นเองนะคะ การดำเนินในความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ มีความไม่แน่ใจและมีความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาในความสัมพันธ์ว่าควรจะยังไงต่อไปแล้วความสัมพันธ์นี้มองไปข้างหน้าแล้วมันไม่เห็นเลยว่าทางของเราคือมันจะต้องเป็นยังไงต่อไปนะคะ ในการที่เราจะพูดคุยกันในเรื่องของความชัดเจนยิ่งคุยมันก็ยิ่งเหนื่อยนะคะ เพราะว่าไม่เคยได้อะไรที่มันชัดเจนเลย ซึ่งหมายถึงในเรื่องของคำพูดนะ แต่คิดว่าการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งอะค่อนข้างชัดเจนแหละว่า จะเอายังไงหรือว่าไม่เอายังไงนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าและใน episode นี้นะคะจะเป็นยังไงบ้าง แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆอาจจะสลับกันได้ โอเค Main energy ของตัวคุณเองนะคะ เป็นไพ่สองเหรียญค่ะ ตามมาด้วยหนึ่งถ้วย เจ็ดดาบ Chariot King ถือถ้วยค่ะ สี่ดาบนะคะ เจ็ดถ้วย หกดาบและเป็นไพ่แปดถ้วย เอาละชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ อืม ใน episode นี้มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากเดิมนะซิมีความรู้สึกอย่างนั้น คือจะต้องบอกว่าพิจิกเนี่ยเป็นคนที่แบบ intense ในเรื่องของความรู้สึกมากๆ เวลารักใครคุณจะรัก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 คนนั้นมากๆเลยอะ แล้วคุณจะ hold คนคนหนึ่งไว้ในใจแบบนานมาก ถ้าใครสามารถที่แบบทำให้คุณรักได้คุณรักเขานานมาก และคนคนนี้ก็เช่นเดียวกัน คุณมีความรักแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยให้กับคนคนนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าเขาไม่ได้คู่ควรกับความรักคุณเลยก็ตาม อือฮึ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจหรือแทงข้างหลังคุณนับครั้งไม่ถ้วน มีการโกหก มีการทำอะไรที่ไม่ดีต่อกัน แต่ว่าคุณยังอยากที่จะเดินหน้าต่อไปเพียงเพราะแค่ว่าคุณรักคนคนนี้นั่นแหละ ในตอนนี้คุณมองในเรื่องของความรู้สึกมาเป็นมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ คุณเลยยังอยู่ตรงนี้ต่อไปได้ ในช่วงชีวิตเออไม่ใช่ในในช่วงนี้ของคุณนะคะ มีคนที่จะเข้ามาด้วย หรือในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาหาคุณ คือคุณมี option มีอะไรเยอะแยะมากมาย มีคนที่เขาพร้อมที่จะให้คุณ มีคนที่เขาพร้อมที่จะจริงจังกับคุณ แต่คุณไม่เอา คุณปิดใจ คุณไม่อะไรกับใคร หรืออาจจะเคยไปลองแล้วแล้วไม่ work เพราะว่ารู้ว่าในใจลึกๆก็ยังชอบคนนี้อยู่คนเดียว อือฮึ มันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถดูดูไปแล้วคือคุณไม่สามารถที่จะออกไปจากตรงนี้ได้ เพราะเหมือนว่าคุณปักใจไปแล้วว่าคุณรักคนนี้มาก อ่าฮะ ในบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในที่นี้ตัวคุณเองอาจจะเคยเดินเข้าเดินออกในชีวิตกันและกันหลายครั้ง มันตัดกันไม่ขาดสักที ไปที่ไหนก็ไม่มีคนที่เหมือนคนนี้ คุณเลยมีความรู้สึกว่าถ้างั้นลองกลับมาทำดีให้ถึงที่สุดซิแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใน episode นี้ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกจะเป็นยังไงอีกนะคะ ใน episode นี้ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะจะเป็นยังไงอีกคุณพยายามอย่างมากเลยในการที่จะทำให้คนคนนี้อยู่ในชีวิตของคุณน่ะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็เจ็บมากเช่นเดียวกันนะคะซิมีความรู้สึกว่าคุณคือพิจิกเป็นคนสุดโต่งอยู่แล้วค่ะ จะทำอะไรก็คือทำให้สุด เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ตอนนี้คือเจ็บคือเจ็บที่สุด ทุกข์ที่สุด และมีความสุขที่สุด มีความสุขคือมีความสุขที่ได้ใช้เวลากับคนคนนี้ค่ะ ทุกข์ที่สุดคือรู้ว่ามันเป็นได้แค่นี้ มันเป็นไม่ได้มากกว่านี้อีกแล้ว อันนี้คือคุณรู้ดีอยู่แก่ใจนะคะ แล้วจะยังไงต่อคะ คุณพิจิกคุณจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ คุณดื้ออะ คุณยังไม่อยากที่จะยอมรับความจริงเท่าไหร่ค่ะ คุณอยากได้คนคนนี้จริงๆ เพราะคุณรักเขาอะฮะ คุณรู้สึกว่าในช่วงเวลาที่เรามีร่วมกัน ในช่วงเวลาที่แบบต่างๆที่เรามีด้วยกันมันมีความหมายกับคุณมาก คุณไม่อยากปล่อยคนคนนี้ไปเลยค่ะ คนคนนี้อาจจะตรงสเปคคุณทุกอย่าง คุณอยากได้คนแบบนี้มาเป็นพ่อของลูก คุณอยากได้คนแบบนี้มาเป็นสามีหรือว่าเป็นคนรัก คุณอยากได้มากนะคะ คุณเลยมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะปล่อยเขาไป และอยากที่จะ take action หรือให้เวลาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนคนนี้ แต่มันมีไพ่ห้าไม้เท้าอยู่ตรงนี้ ซิมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้คุยกันไม่จบไม่สิ้น หมายความว่าในการที่จะคุยว่าจะพัฒนาเป็นแบบไหนอะไรยังไง คุณไม่เคยได้คำตอบค่ะ มันเป็นการนิ่งเฉยของคนคนนี้ ไม่แน่คุณอาจจะไป ไปมีความสัมพันธ์กับคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะ The Emperor ตรงนี้หมายถึงอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวดู Main Energy ของคุณ สองเหรียญ คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้คือ soulmate ของคุณน่ะ และคุณไม่อยากที่จะปล่อยไป คุณมีความรู้สึกว่ามันเป็น connection ที่ strong ต่อกันมาก คุณอยากที่จะ ยังอยากที่จะดึงคนนี้เอาไว้ค่ะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่ามันสุขมาก มันก็เจ็บมากๆจริงๆนะคะ สำหรับในความสัมพันธ์นี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอีกคนนึงเป็นอย่างไร Main Energy ของตัวเขาเองนะคะ เป็นไพ่สองดาบ ตามมาด้วย Devil ค่ะ Temperance นะคะ High Priestess สามถ้วยค่ะ แปดดาบ World เก้าดาบ และเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ จริงๆแล้วคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วไหมอ่ะ ซึ่งมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความลับเยอะแยะมากมาย คือแบบ เยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ คุณอาจจะยังรู้จักคนคนนี้ไม่หมดทุกด้านทุกมุมก็ได้นะคะ แต่คุณก็ไม่สนใจหรอก คุณเลือกเอาแต่ในแบบมุมที่คุณ โอเคนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือไม่เขาก็มีคนสองคน มี ช้อยส์ สอง ช้อยส์อยู่ในชีวิต แล้วเขาไม่สามารถที่จะเลือกได้ค่ะ เขารู้สึกดีกับ ช้อยส์ ทั้งคู่ของเขา อือฮึ รู้สึกดีกับคนทั้งสองคนในชีวิตของเขา มันยากมากสำหรับเขาในการที่จะเลือกใครอีกคน ถ้าถามว่าเขาอยากตัดคุณไหม เขาไม่อยากตัดคุณค่ะ เพราะว่าเขาเองก็รู้สึกถึง connection ที่ strong เช่นเดียวกัน นะคะ แต่เขาดันเป็นคนที่แบบ Selfish ไปหน่อย รักตัวเองมากไปหน่อย เขาไม่ค่อยแคร์คนอื่นเท่าไหร่หรอกนะว่าจะรู้สึกยังไงจะเจ็บแค่ไหน แต่เขารู้แค่ว่าเนี่ยการที่มีคนสองคนอยู่ในชีวิตของเขา มันทำให้เขามีความสุขที่สุดแล้ว ขาดใครสักคนหนึ่งไปเขาไม่ happy เลยค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาหรือว่าคอยให้คำช่วยเหลือนะคะ หรือว่าอยู่ตรงนั้นตลอด อยู่ตรงนั้นเสมอเมื่อเขาต้องการ ซึ่งเขาเองก็รู้สึก appreciate ในตรงนั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าแล้วใน episode นี้เขาคนนั้นของคุณจะเป็นยังไงอีกนะคะ ในความคิดของเขา เขาไม่มีความคิดที่อยากจะตัดหรือจะคลี่คลายเรื่องนี้เลยนะ เขามีความคิดและความพยายามประมาณว่าจะทำยังไงให้เรื่องนี้มันแบบ ไปได้แบบดีที่สุด ไม่มีปัญหามากที่สุด อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากที่สุด เขาคนนี้นะคะ ใน episode นี้เขาคนนี้ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป เอาล่ะ ในเดือนนี้นะ ถ้าสมมติคุยกันในเรื่องของความชัดเจน ซิดรู้สึกว่ายังไม่ได้นะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเรานอยหรือว่าเราโกรธอะไร เขาก็ง้อนะคะ เขาก็พาเราหรือว่า อ่า ให้ ให้ของขวัญหรืออะไรก็คือง้อเรานั่นแหละ เขาก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะง้อ แต่ว่าซิดว่าคุยกันเรื่องนี้แล้วมัน มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ความอยู่ดีนะคะ สำหรับใครที่ต้องการความชัดเจน เขารู้สึกว่าเป็นแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้ว หมายถึงความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตอนนี้ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันดีอยู่แล้วค่ะ การที่ชีวิตของเขามีทั้งคุณและอีกคนหนึ่งมันแฮปปี้ที่สุดแล้วสำหรับเขานะคะ เขารู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันก็ไม่ได้ดีหรอก แต่ว่า ถ้าจะให้เขาเลือกตัดใครสักคนหนึ่งไปซิมีความรู้สึกว่าเขา เขาไม่โอเค เขารักตัวเองมากเกินกว่าที่จะแบบจะทำให้ใครมีความสุขหรือจะต้องรับผิดชอบความรู้สึกของใครค่ะ เขาเองพยายามในการที่จะ ตัดสินใจอะไรเรื่องพวกนี้หลายครั้งแล้วนะคะ แต่ซิมีความรู้สึกว่าเขา เขาโลเล อือฮึ เขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ค่ะ ดูเอาคำกันนะคะว่ายังไงแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ แปดดาบ Devil สิบเหรียญ Wheel of Fortune นะคะ สิบถ้วย สิบดาบ ห้าไม้เท้า ห้าดาบ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต ถ้าตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเจ็บแล้ว ในอนาคตคุณจะเจ็บยิ่งกว่านี้นะคะ เพราะว่าไปไปมาๆเนี่ย เอาจริงๆเราก็ไม่รู้เลยว่าเราเป็นใครในชีวิตของเขาอะ เพราะเขาอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปอยากคุยเมื่อไหร่เขาก็คุย เขาค่อนข้างที่จะทิ้งขว้างนะคะ แล้วก็ละเลย ถ้าตอนนี้คุณเองมีความรู้สึกว่ามัน มันไม่เห็นอนาคตในความสัมพันธ์ ในอนาคตข้างหน้าซินมีความรู้สึกว่าคุณจะยิ่ง คุณจะยิ่งแบบอึดอัดกันในความสัมพันธ์นี้เข้าไปใหญ่นะคะ มันค่อนข้าง toxic นะคะ ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้าง toxic มีความสุขมากก็จริงค่ะ ในบางครั้ง แต่ทุกข์ก็ทุกข์สุดๆก็จริงนะคะ อันนี้ก็มาเป็นแบบ แพ็คคู่เลยนะคะ ขึ้นสุดลงสุด ในการคุยในการเจรจาซิมีความรู้สึกว่าไม่ได้ผลไม่ได้ความนะคะ กับคนคนนี้คุณจะได้รับความพ่ายแพ้หรือไม่ก็เสียเปรียบเสมอในการพูดคุยค่ะ วิธีการในการที่จะออกจากสิ่งนี้หรือหาแนวทางในการแก้ไขซิมีความรู้สึกว่าเจ้าชะตาหรือว่าคนที่เจอปัญหาในตรงนี้จะต้องตัดสินใจเอง รักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ตัวเองรู้สึกว่าสมควรที่จะอยู่ นะ ที่นี่ค่ะ Angel Answer มีอะไรอยากที่จะบอกกับทุกๆคนบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ ออกมาว่า no ในส่วนของใบที่สองบอกว่า choose a new direction นะคะ ซึ่งมีความรู้สึกว่าไพ่สองใบนี้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือโอเค way ที่กำลังจะไปอยู่ตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่ way ที่ตัวคุณเองสมควรที่จะได้รับ เพราะว่ามัน toxic มากนะคะ choose a new direction เลือกทางเดินใหม่ถ้าสมมติว่าใจคุณต้องการ หรือว่า คุณอยากที่จะได้พบความสุข อือฮึ เพราะดูดูไปแล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์หรือว่าบทสิ้นสุดแล้ว การที่คุณเป็นคนดี คือความรักไม่ใช่รางวัลตอบแทนความดีเนาะ เพราะฉะนั้นการที่คุณดี การที่คุณอดทน มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้รับความรักของเขาเป็นการตอบแทนนะคะ แต่ถ้าคุณรักตัวเองแน่นอนว่าคุณจะได้รับในสิ่งที่รักคุณเช่นเดียวกันค่ะ นะ เอาละ ของพิจิกนะคะ ไป เราไปต่อกันที่คนโสดนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้าง Main Energy ของตัวคุณเองนะคะ เป็นไพ่แปดถ้วยค่ะ คนโสด ตามมาด้วยสิบดาบนะคะ สองไม้เท้า High Priestess อ๋อขออภัย Hierophant แปดเหรียญค่ะ หกเหรียญ Justice เด็กถือเหรียญและเป็นไพ่สี่ไม้เท้า ใน episode นี้คุณคนโสดคะมีคนเข้ามาหาคุณหลายคนค่ะ และก็มีคนที่คุณถูกใจด้วยนะคะ น่าจะแบบคุณน่าจะลังเลว่าคุณจะเลือกใครดีอะในสองคนนี้หรือว่าในหลายๆคนนะคะ คุณกำลังเลือกอยู่ว่าจะเอายังไงจะเลือกคุยกับใครจะแบบไหนจะไปยังไงดีนะคะ เพราะทุกๆคนล้วนน่าสนใจไปหมดนะคะ คุณกำลังหาจุดอยู่ว่าคุณจะโฟกัสที่ใครดีถึงจะ happy มากที่สุด แต่เมื่อดูๆไปแล้วซิดก็เห็นว่า ทุกๆคนล้วนให้ความสุขคุณได้ค่ะ มันก็เลยทำให้ใบแรกเป็นสิบดาบนี่ไง คือคุณหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้เลือกไม่ได้ค่ะ ตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้ว่าจะยังไงดีนะคะ ทุกๆคนล้วนมีดีมีเสียในแบบที่ตัวคุณเองก็รู้สึกพึงพอใจเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ The Emperor นะคะ สามถ้วย The Star และเป็นไพ่ Devil ค่ะ โอเค ไพ่ออกมาบอกว่าช้าก่อนค่ะ คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเลยนะคะ สำหรับคนที่มี choice หรือว่ามีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายในตอนนี้ ดูๆไปก่อนค่ะ คุยๆกันไปก่อน เพราะว่ามีหนึ่งคนในคนที่คุณถูกใจเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว การด่วนตัดสินใจไปในในเดือนนี้ซิไม่เห็นว่าจะได้รับประโยชน์อะไรนะคะ มันดูเสี่ยงเกินไปด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นค่อยๆคุยไปค่ะ ค่อยๆคุย ค่อยๆรู้จักกันไป น่าจะดีกว่านะคะ เผลอๆคนที่คุณรู้สึกถูกใจมากที่สุดนั่นแหละเป็นคนที่ทำคุณแสบที่สุดเลยนะคะ ในเดือนนี้ เพราะฉะนั้น คนอยากให้ระมัดระวังนะคะ ถามว่าคนดีมีไหมมีนะคะ มีค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่อยๆดูไปให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จะดีกว่านะคะ Angel Answer ที่ออกมาเขาก็บอกว่า wait นะคะ รอก่อนค่ะที่รัก รู้ว่า เอ่อ คุณเองก็อยากที่จะแบบโฟกัสหรือว่าอะไรกับใครคนใดคนหนึ่ง ไม่อยากที่จะคุยเยอะ ไม่อยากที่จะอะไรเยอะ แต่ซิดมองว่าการเซตให้ทุกคนนั้นเป็นกัลยาณมิตร เป็นอะไรที่ปลอดภัยกับคุณมากที่สุดแล้วนะคะในช่วงนี้ เอาละค่ะ สำหรับของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน และเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ